สวัสดีครับ อยู่กับช่องอินทรีหัวกรวยนะครับผมคลิปนี้นะครับ น้องอินทรีทำแบบคลิปพิเศษพิเศษนะครับ ให้ความรู้นะครับกับทุกๆคนนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับ ถามเข้ามาเนาะเพราะว่าส่วนตัวผมอ่ะก็คือผมหาปลาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็มีแม่ค้าพ่อค้านะครับ ถามผมมานะครับว่า มีวิธีไหนที่จะทำให้ปลา ที่เราหาขึ้นมาเนี่ยครับ ให้มันสด ให้มันสดเวลาไปขายให้ลูกค้าเนี่ย ให้ตัวมันสวยตามันใสอย่างเงี้ยครับ ให้ดูเหมือนขึ้นมาจากบ่อใหม่ๆครับผมก็วันนี้นะครับน้องอินซีนะครับ มีวิธีมาบอกทุกๆท่านนะครับ วันนี้น้องอินซีไปหว่านปลานิลมานะครับผมก็เดี๋ยวน้องอินซี จะน็อกปลานิลสดๆให้ดูนะครับ
ครับก็คือเอาน้ำแข็งนะครับ เทลงไปให้มันคือให้น้ำมันเย็นนะครับ ให้น้ำแข็งเยอะๆไว้นะครับ ให้น้ำมันเย็นนะครับ เวลาแช่ปลาไปแล้วนะครับ น้ำมันจะเข้าไปในท้องมันนะครับ เข้าไปในท้องเข้าไปในพุงมันนะครับ มันจะทำให้ตัว ตัวสดตัวแข็งนะครับ แล้วก็สีสีมันจะไม่ซีดนะทุกคน นี่คือน็อกสดเลยนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็เอาไปแพ็คใส่ถุงไว้นะครับ แพ็คใส่ถุง แล้วก็เอาไปแช่น้ำแข็ง แล้วก็หรือเอาไปแช่ในตู้เย็นก็ได้นะครับ เวลาเราจะออกมาขายนะครับ สมมติว่าเราออกมาขายเนาะมันอยู่ในถังน้ำแข็งเนี่ย ตัวมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน ตัวมันจะสดอย่างนี้เลยนะ ตาจะใสแบบนี้เลยนะทุกคน ปกติส่วนใหญ่นะทุกคน ส่วนใหญ่เวลาเราเอากลับบ้านเนาะ ไม่ว่าเราจะหว่านแหมาหรือเราได้มาแบบ แบบเออลากเงี้ย แล้วเราแบบอยากจะน็อกกลับบ้านเนี่ยเนาะ ก็นี่เลยครับ ถ้าเรากลัวแบบมันไม่สดเนาะ บางทีเอาไปขายลูกค้าบอก เฮ้ยทำไมปลาไม่สดเลย ตามันไม่ใสเลย ทำอย่างนี้นะครับ ทำอย่างที่ผมบอกนะครับ เนี่ยครับ วิธีนี้นะครับ ขายได้แน่นอนครับ ตัวเขาจะแข็งเลยครับเนี่ยเห็นไหมตัวเขาจะแข็งเย็น ตัวเย็นมากนะครับเนี่ยสดมากเลย แช่ไว้ประมาณสิบนาทีนะทุกคนประมาณสิบนาทีนะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยครับ ตัวนี้เย็นเจี๊ยบเลยครับผม ถ้าตัวร้อนแสดงว่าปลาไม่สบายนะ <laughs> เนี่ยครับ เห็นไหมเนี่ย อันนี้คือน็อกสดเลยนะทุกคน เนี่ย เวลาเอามาขายนะ อย่างนี้เลยทุกคน ลูกค้าจะไม่ตำหนิเลย โอ้ปลาไม่สดเลยทำไมตาขุ่นจังนะครับ เนี่ยเหงือกแดง แดงแป๊ดเห็นไหมทุกคน อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะแช่ไว้สักครู่นะครับ ประมาณสิบนาที แล้วผมก็จะเอามาแพ็คนะครับผมชอบคลิปนี้นะครับ
ถ้าชื่อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมมีวิธีการหรือประสบการณ์อะไรนะครับ ที่ดีๆ แล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ผมก็จะนำมาแชร์นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อุ้ยปลาสวยมากเลยทุกคนเห็นไหม สวยมากเลย เอาไปแพ็คก่อนนะ บ๊ายบาย